สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาติด ชิลหน้ากับ บาร์ยาวนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อตัว ขาต่อมานะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองวัดขนาดดูก่อนนะ ถ้ามันติด อาจจะต้องไปซื้อขาต่อมาอีก เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ นี่นะต้องถอด ตอนแรกเราก็ต้องถอดกระจกก่อน แต่พอดีผมมี ปากตายแค่เบอร์10กับเบอร์12นะ มันเล็กไปอ่ะ มันไม่ ไขน็อตนี้ไม่ได้ เลยต้องเอาตัวเป็นประแจเลื่อนมาไขนะ อาจจะต้องระวังตรงนี้หน่อย ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก ชุดสีพลาสติกนะ ต้องใช้ประแจเลื่อนขันออก ไม่มีปากตายตัวเบอร์ใหญ่ ได้ไหมเนาะ ผมขันผิดข้างหรือเปล่า ทำไมแน่นจัง ต้องขันทางไหน ไม่ออก เอาขันมาแน่นนะครับ นึกว่าจะไม่ออกละ ถอดสองข้างเลย ทีนี้เรามาดู ในชุด ชิล ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง คู่มือการใส่เขาก็แบบว่าไม่ได้บอกอะไรมากนะ เดี๋ยวลองเดาๆดู ว่ามันต้องใส่ยังไง อ๋อเขามีตัวต่อมาให้ ตัวต่อกระจก แล้วก็ขานี้ก็น่าจะใส่กับตัวต่อกระจกนะ แบบนี้ น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็คือยึดกับกระจก ตัวนี้ยึดกระจกตัวนี้ยึด ขา ลองดู เราน่าจะต้องถอดตัวต่อกระจกออกด้วย ทำไงจะถอด แน่นมากเลย ตัวนี้มันแน่นทำดี หมุนไม่ออกเลยทุกคน ต้องแกะยังไง นี่ทุกคน ผมก็งงอยู่กับตัวต่อกระจกอยู่นานเลยนะ กว่าจะไขออกมาได้ ไม่รู้ไขไปทางไหนถึงจะถูกอ่ะ งง แต่ได้ออกมาแล้ว ก็เอามาใส่คืนนะ ตัวต่อนี้ ใส่เข้าไปก่อน ต้องมีสองข้าง เอา ผมเอาอีกข้างหนึ่งไปไว้ไหน ถอดแล้วไปไว้ไหน นี่อีกตัวหนึ่ง ใส่ไว้ก่อน เครื่องมือก็ไม่พร้อมนะ เครื่องมือก็ไม่ใช่ของมันก็เลยงงๆครับ ตอนไขก็งง ไม่รู้ว่าต้องไขไปทางไหนนี่ เกลียวมันอยู่ทางไหนกันแน่ นี่ ใส่ตัว ต่อกระจกเดิมเข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวนี้ ตัวขากระจก ขา ชิวของเรา ข้างไหนเป็นข้างไหน นี่น่าจะข้างซ้าย ผิดไหม แบบนี้เนาะ นี่ก็ตัวนี้เป็นตัวต่อของมากาชิวนะครับ ใส่ แบบนี้ ใส่เข้าไปอีก ชั้นหนึ่ง เนี่ยผมงงกับเกลียวมันว่าเกลียวมันต้องหมุนไปทางไหนกันแน่ หมุนตามปกติหรือเปล่า ครับ ปกติมันต้องหมุนไปทางไหน งงจริงๆเลยน็อตกระจกนี่ ทำไมใส่ยังไงก็ไม่เข้า ถ้าอันนี้ใส่พอดี ทำไมใส่กันไม่ได้ เหมือนน็อตนี้จะใส่กับตัวต่อของเดิมไม่ได้เลยนะทุกคน ใส่ไม่เข้า ยังไงนี่ แต่มันใส่กันเองเนี่ยได้ ของเขาใส่กันเองได้ แต่ใส่กับของเดิมเราไม่ได้ ถ้าเผื่อเราเอาตัวยาวออกก่อนมันจะสั้นไปหรือเปล่า ลองดูนะ เหมือนจะไม่ได้เลย เอาตัวสั้นที่มากับชิวใส่ไปก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็เอาตัวยาวใส่ลองดู เพราะมันใส่ข้างบนนี้ได้ แต่ตัวสั้นนั้นมันใส่บน ของอันเดิมนี้ไม่ได้ ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ประแจก็ไม่มี ไม่ใช้ตัวอะไรเนี่ย ทำอะไรก็กลัวหักนะคน เห็นเขาบอกว่ามันเปราะนะ ลองประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ลองใส่ชิวดู จะรอดไหม เขาให้ตัวหกเหลี่ยมมา2ตัวนะ ไปดูว่าอันไหนเป็นอันไหน นี่จะเป็นแบบนี้ อ๋อ มันเป็นน็อต แล้วก็มียางอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราต้องน่าจะเอายางนี้ไปใส่ในชิลนะ ถอดออกมาก่อน นี่ แบบนี้ แล้วเราก็ เอายางมาใส่ในชิล โอ้ <laughs> นึกว่าจะง่ายนะครับ ยากเหมือนกันนะนี่ ยางไปใส่แบบนี้นะ โอเค เราจะต้องทำทั้ง 4 อันเลย นี่ไว้ก่อน นี่ได้2ละ 3โอเค ใส่ยางไป4อันแล้วนะ ทีนี้เราก็ ประกอบน็อต ใส่กลับเข้าไป ใส่รวมๆไว้ก่อนนะครับ ลองใส่ให้ครบ 4 ตัวก่อน เสียวเป็นรอยก็เสียว ก็ โอ้ ทำไมมันห่างกันจัง ผมใส่อะไรผิดหรือเปล่า นี่นะทุกคน ผมใส่ ตัวชิวหน้าไปแล้วแหละ แต่ ถอดกระจกเนี่ยมันงงมากเลยนะ เหมือนเกลียวของตัวกระจกอ่ะ มันจะหมุนไปกลับด้านนะครับ กลับด้านกับน็อตทั่วไป ส่วนตัวล่างเนี่ยหมุนตามน็อตปกติ ก็เลยงงนะ กว่าจะใส่จะถอดได้นี่งง ถลอกไปหลายจุดเลยนะครับ ผมก็เลยว่า ติดแค่ชิวแค่นี้ก่อนนะ เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเพราะผมงงมากเลย กว่าจะติดได้นะครับ งงจริง ก็ อาจจะมีเบี้ยวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรแล้วเอาแค่นี้แหละ เพราะมัน ไม่มีเครื่องมือด้วยนะครับ ถอดก็ยากใส่ก็ยาก แล้วก็มัน วนซ้ายวนขวายังไงก็ไม่รู้ ผมไม่ค่อยเข้าใจนะ ที่จริงมันยังเหลือบาร์ยาวอีกอันหนึ่งนะที่ต้องใส่ตรงเนี้ย แต่ว่า เดี๋ยวหาวิธีก่อนเพราะว่าใส่ไปเลยน่าจะไม่ได้ มันน่าจะติดเนี่ยครับ ติดตัวเรือนไม้เนี่ย ต้องดูก่อนว่า หาวิธีใส่ไงนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากถอดกระจกนี้แล้วอ่ะ ถอดแล้วใส่ยากมากเลย <laughs> ครับทุกคน วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะ ใส่ชิวหน้าเพิ่มไปอีกอย่างหนึ่ง ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ